ไปเร็ว
จะหนีไปไหน
กูดัน
ยิงสิ ยิงเลย
ใจเย็นๆสีไพรจะไปท้าเขา ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ใจเย็นๆนะครับคุณกุดัน การฆ่าสัตว์เป็นบาป ฆ่าคนยิ่งบาปหนัก ถ้าเป็นคนชั่วยังพอทำเนา แต่ถ้าฆ่าคนดี ตกนรกนะครับ
ไม่ต้องห้าม ถ้าเขาอยากจะยิงก็ให้ยิงเลย ยิงสิ
อย่ายิงนะกุดัน
อยากยิงก็ยิงเลย ยิงสิ
เธอท้าฉันเหรอสีไพ
ถ้าอยากยิง ยิงฉันนี่
รักกันมากใช่ไหม
ใช่ ถ้ายิงเขา ฉันจะไม่มีวันให้อภัยนายเด็ดขาด
ก็ได้ ไปสิ ฉันบอกให้ไปไง ไป
ไอ้กูดัน มึงปล่อยไม่ทำไม ฮะ เลี้ยงเสียข้าวสุก มึงย้ายพวกอะไรยังไง
คุณวันชาติ เร็วครับ ท่านในพลอาการหนักแล้วครับ
พ่อ
เร็วครับ
ฝากไว้ก่อนนะมึง
BUGABOOINTER